อ่ะโอเค ฝากกลุ่มเฟซแล้วก็ร้านรับจ้างด้วยฮะ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แสดงว่าพวกคุณอยากได้ StarChrom 40,000 StarChrom นะฮะ ถามว่ามันได้ StarChrom 40,000 ได้ยังไง วิธีการได้รับ StarChrom 40,000 นะฮะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยฮะ ก็คือคุณจะต้องไปสร้างตัวละครตัวไก่นะฮะ สำหรับใครที่มีตัวละครตัวไก่อยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครตัวไก่เลย ผมแนะนำว่าให้คุณไปสร้างตัวละครตัวไก่เพิ่มขึ้น ก่อนวันที่เท่าไหร่ครับ ก่อนวันที่ 27 มีนาคมนะฮะ ให้คุณสร้างตัวละครตัวไก่ใน ID เดียวกันนะ ย้ำต้องเป็นตัวละครตัวไก่ใน ID เดียวกันด้วยนะ เออ คุณจะต้องปั๊ม เขาเรียกว่าอะไร Blueprint Collection ถามว่า เอ้ย มันต้องปั๊มเท่าไหร่พี่ คุณจะต้องปั๊ม Blueprint Collection ให้ได้ประมาณสักเลเวล 271 อ้าว ถามว่า เฮ้ย 271 นี่คือผมต้องปั๊มทุกตัวเลยหรือเปล่าพี่ ไม่ใช่ครับ คุณปั๊มแค่ 9 ตัวพอ ไอ้ 9 ตัวนี้คือต้องเท่าไหร่พี่ ก็ 271 ตั้ง หารด้วย 9 ปึ๊บ ก็จะได้เป็นว่าคุณจะต้องสร้างตัวละครตัวไก่ตัวที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 นะฮะ ทั้งหมดทุกตัวนะ คุณจะต้องได้ Blueprint Collection ประมาณนี้ 30.1 หรือ 31 ขึ้นไป ถ้าคุณอยากได้ StarChrom 40,000 แต้มแบบฟรีๆ ในอัปเดตในวันที่ 27 นี้นะฮะ 27 มีนาคม คุณยังพอมีเวลาอยู่ ซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันที่ 4 กว่าจะถึงวันที่ 27 นี่ก็อีกหลายสัปดาห์อยู่ ยังพอมีเวลาอยู่ ถ้าใครขยันเล่นแล้วแบบว่า เอ้ยพี่ผมอยากได้ StarChrom อ่ะ 40,000 แต้มผมก็เอา ผมขยันนะฮะ ก็จัดเลยครับ สร้างตัวละครตัวไก่ขึ้นมาทำ Blueprint Collection Level ทุกตัวละครตัวไก่ทุกตัวเลยนะ 31 แล้วคุณจะได้ StarChrom 40,000 แบบฟรีๆ ในอัปเดตวันที่ 27 นี้ ส่วนใครที่มีตัวละครตัวไก่อยู่แล้วก็ลองไปเช็คดูซิว่าในตัวไก่ใน ID ของคุณ มี Blueprint Collection Level เกิน 31 ไหม หรือขาดเท่าไหร่ หรือใครบอกว่า เอ้ยพี่ผมไม่อยากจะสร้าง 9 ตัว ผมสร้างแค่ ไอ้นี่ได้ไหม5 ตัว 5 ตัวได้ปะ5 ตัว ตัวหลักไม่นับ นับแค่ตัวไก่ ตัวไก่ 5 ตัว ได้ ตัวไก่ 5 ตัวใช่ไหม ได้ครับ ก็เอา 271 ตั้ง หารด้วย 5 คุณก็ต้องปั๊ม Blueprint Collection Level ให้ได้ 54.2 หรือ 55 ปัดขึ้น 55 การันตีได้ 40,000 อะไรเงี้ยครับ นี่คือวิธีการปั๊ม เขาเรียกว่า StarChrom นะฮะ สำหรับใครที่พลาดดูคลิปนี้ก็อาจจะอด StarChrom ได้ <laughs> ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วย